สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นินในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคควาย 14101 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการหารจำนวนนับที่มีตัวหาร 3 หลักกันนะคะ สำหรับจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารและแสดงวิธีทำโจทย์การหารที่ตัวหารมี 3 หลัก พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของผลหารได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ป้ามีขนมอยู่ 2,640 ชิ้น ต้องการแบ่งใส่กล่อง 120 กล่อง จะได้กล่องละกี่ชิ้น ซึ่งเราก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 2,640 หาร 120 เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำนะคะ โดยในตัวอย่างคุณครูได้ขีดเส้นให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่า ตัวเลขนะคะที่เป็นตัวหารนะคะจะอยู่นอกเครื่องหมายหารยาวนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายหารยาวนักเรียนดูตามลูกศรของคุณครูนะคะ และ 2,640 เป็นตัวตั้งนะคะ จะอยู่ในเครื่องหมายหารยาว จากนั้นนะคะ ตัวเลขนะคะเป็นจำนวน 3 หลักนะคะ เราก็หารจำนวน 3 หลักเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจำนวน 3 หลักแรกก็คือ 264 นะคะ 120 หาร 264 นะคะ 120 คูณอะไรได้ 264 ไม่มีนะคะ ซึ่ง 120 คูณอะไรที่ใกล้เคียงแต่ไม่เกิน 264 ก็คือคูณ 2 นั่นเองนะคะ 120 คูณ 2 ได้ 240 นะคะ 240 ตัวนี้นะคะมาจาก 120 คูณ 2 นั่นเองนะคะ จากนั้นให้เรานำ 264 มาลบกับ 240 ที่เราหามาได้ใช่ไหมคะ 4 ลบ 0 เหลือ 4 6 ลบ 4 เหลือ 2 นะคะ และก็ชักตัวเลขที่เหลือตัวถัดไปลงมานะคะ ก็จะได้ว่า 240 และก็นำตัวหารมาหารต่อนะคะ เพราะว่ายังไม่จบนะคะ ตัวหารก็คือ 120 คูณอะไรแล้วได้ 140 นะคะ ก็คือ 120 คูณ 2 ได้ 240 นะคะ นำมาลบกันเหลือ 0 นะคะ แสดงว่าข้อนี้เราหารลงตัวนะคะ ดังนั้น 2,640 หาร 120 เท่ากับ 22 นะคะ ตรวจคำตอบได้โดยนำผลหารคูณตัวหารจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลหารก็คือ 22 นะคะ ตัวหารก็คือ 120 ถ้าคูณออกมาแล้วนะคะ มันจะได้เท่ากับ 2,640 ก็คือตัวตั้ง ดังนั้น คำตอบก็คือ 22 ถูกต้องนะคะ สุดท้ายนักเรียนคะนักเรียนอย่าลืมตอบตอบนะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ โจทย์ถามว่าป้าแบ่งขนมได้กล่องละกี่ชิ้นนะคะ ก็ตอบให้ตรงนะคะว่าป้าแบ่งขนมได้กล่องละ 22 ชิ้นนั่นเองนะคะ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ 1.37 วันนี้คุณครูมาพาเราทำ1ข้อนะคะ 5,760 หาร 240 เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ นักเรียนตั้งวิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ตัวหารอยู่นอกเครื่องหมายหารยาวนะคะ เครื่องหมายหารยาวสีแดงขีดให้ขึ้นมาสุดตรงบรรทัดด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวตั้งอยู่ในเครื่องหมายหาร 240 3 หลักก็หารจำนวน 3 หลักเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ 576 240 คูณ 2 ได้ 480 จากนั้นก็นำตัวเลขมาลบกันนะคะ ตั้งให้ตรงหลัก 6 ลบ 0 เหลือ 6 นะคะ 7 ลบ 8 ไม่ได้ไปยืม 5 มาเป็น 17 17 ลบ 8 เหลือ 9 นะคะ ทีนี้ 5 จากเดิมมีอยู่ 5 ถูกยืมไปเหลือ 4 ก็คือลบกันเหลือ 0 ด้านหน้าก็ไม่ต้องไปคิดนะคะ ก็จะเหลือ 9 6 นะคะ แล้วก็ชัก 0 ลงมานะคะ 240 คูณ 4 ได้ 960 นะคะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ ดังนั้นคำตอบคือ 24 ตรวจคำตอบโดยเอาผลหารมาคูณกับตัวหารนะคะ 24 คูณ 240 ได้เท่ากับ 5,760 ก็ได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ดังนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอบ 24 นั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงสามารถสรุปบทเรียนได้ว่าการหารลงตัวนะคะ เพราะว่าผลหารคูณกับตัวหารจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนั่นเองนะคะ ถ้าหารไม่ลงตัวนะคะ ผลหารคูณกับตัวหาร แล้วก็นำไปบวกกับตัวเศษถึงจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการหารตัวเลข ที่ตัวหารมีจำนวน 3 หลักไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ